สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนวิธีการวัดสัญลักษณ์พิกัดทางด้านรูปทรง GD&T เบื้องต้นครับ GD&T ความราบ จะเริ่มจากการวางชิ้นงานไว้บนฐานที่ปรับระดับได้ทั้งหมด สาม มุมหรือ สี่ มุมก็ได้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม หรือในกรณีฉุกเฉิน ชิ้นงานไม่ใหญ่มาก สามารถใช้ดินน้ำมันเพื่อเป็นฐานได้เช่นกัน จากนั้นวางชิ้นงานบนให้ระดับ เซตศูนย์เฉพาะบริเวณมุมทั้ง สี่ มุมให้เท่ากัน ด้านไหนสูงเกินไปก็สามารถกดลงเพื่อเซตศูนย์เท่ากับมุมอื่นได้ เพราะดินน้ำมันมีความยืดหยุ่นสามารถปรับระดับได้ง่าย เมื่อเซตศูนย์ทั้งสี่ด้านพร้อมแล้ว ก็สามารถเริ่มวัดความราบได้เลยครับ เริ่มจากเซตศูนย์บนผิวของชิ้นงาน ตรงบริเวณที่แบบกำหนดให้หาค่าความราบ จากนั้นลากเครื่องมือวัดให้ทั่วที่สุด เพื่อหาค่าจุดต่ำสุด และจุดสูงสุดของชิ้นงานว่าอยู่ในพิกัดความเผื่อหรือไม่ ตัวอย่าง เมื่อเรากำหนดแบบพิกัดความเผื่อที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร พื้นผิวของชิ้นงานมีความขรุขระทำให้เข็มของ Dial Test Indicator สามารถโยกไปมาได้ แต่ต้องไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรในฝั่งลบ และ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรในฝั่งบวก จึงจะผ่านมาตรฐานที่แบบกำหนดพิกัดความเผื่อไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถ้าบริเวณใดเกินค่าพิกัดความเผื่อที่กำหนดถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานนั่นเองครับ